จำนนรักจอมเผด็จการ บทประพันธ์โดย มณีมายา ให้เสียงพากย์โดย มณีมายา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติ พุทธศักราช 2537 นิยายเรื่อง จำนนรักจอมเผด็จการ เป็นลิขสิทธิ์ของมณีมายาแต่เพียงผู้เดียว ไม่อนุญาตให้สแกนหนังสือ ไม่อนุญาตให้ถ่ายไฟล์ PDF ถ่ายเอกสาร หรือคัดเลือกเนื้อหาส่วนใดส่วนหนึ่ง ไปเผยแพร่ในทุกช่องทาง เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น หากพบการละเมิดลิขสิทธิ์จะดำเนินการตามกฎหมายทันที จำนนรักจอมเผด็จการตอนที่1แสงเหนือหิรัญภากร หนุ่มใหญ่วัย 45 ปี เจ้าของฟาร์มวัวนม รีสอร์ท และการท่องเที่ยวที่ผสมผสานกับธุรกิจวัวนม เป็นหนุ่มโสด เคยมีคนรักแต่เลิกราไปนานแล้ว จึงครองโสดมาตลอด เขาเป็นคนดุ ขี้หงุดหงิด ขี้โมโห ไม่อ่อนโยน ไม่ชอบเด็ก อย่างหลังนี่ขออยู่ห่างๆดีกว่าอย่ามาใกล้ แม้เขาจะไม่ได้ทำอะไร แต่ไม่ชอบ แต่แล้ววันหนึ่งเหมือนฟ้าแกล้ง ยิ่งเกลียดอะไรก็ยิ่งได้สิ่งนั้น ในวันหนึ่งของการทำงานที่แสนเหน็ดเหนื่อย ตามประสาชาวไร่ชาวสวนที่กรำแดดจนเหงื่อโทรมกาย ไม่มีอะไรน่าหงุดหงิดไปมากกว่านี้แล้วล่ะ จนกระทั่งมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เสียงโทรศัพท์ทำให้ชายหนุ่มเจ้าของฟาร์มที่กำลังยืนคุมงานอยู่ถึงกับถอนใจ เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน พานทำให้เขาไม่อยากคุย หรือว่ารับสายใครเลย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นซ้ำอีกครั้ง เพราะเจ้าของยังไม่ได้กดรับ จนลูกน้องคนสนิทมองหน้า ไม่รับสายแล้วครับ ตอมอลูกน้องคนสนิทเอ่ย เหนื่อยคุย เวลาเหนื่อยฉันขี้เกียจขยับปากมากเลย รู้ไหม เผื่อเป็นคนสำคัญไงครับ ตอมอนให้ความเห็น เจ้านายหนุ่มจึงถอนหายใจอีกครั้ง ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋ากางเกง มองเบอร์ที่โชว์หรา แต่แล้วก็ต้องขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ สวัสดีครับ แสงเหนือรับสายเสียงเรียบ ติดจึงหงุดหงิด งานยุ่งเหรอเราไอ้น้อง เสียงปลายสายถามอย่างสนิทสนม ก็ยุ่งครับ สบายดีเหรอครับ ไม่เห็นโทรมาสนาน ชายหนุ่มถามกลับเสียงเรียบ หงุดหงิดเล็กๆ เพราะความร้อน สบายดี ว่าแต่นายยังบ้างานเหมือนเดิมสินะ ใช่ไหม <laughs> ชีวิตผมก็มีอยู่เท่านี้ ว่าแต่พี่มีธุระอะไรครับ ถึงได้โทรมา เข้าเรื่องดีกว่า เหนือ แกจำลูกสาวพี่ได้ไหม เกริ่นมาแบบนี้มีเรื่องอะไรหนอ ชายหนุ่มคิด ลูกคนไหนของพี่วะ ชายหนุ่มถามยียวน ลูกติดเมียนายจำได้ไหม นี่ก็ถามย้ำจังว่าจำได้ไหม ไม่ได้ครับ ผมจะจำได้ยังไงวะ มีเรื่องให้จำตั้งเยอะตั้งแยะ อีกอย่างเห็นแค่ตอนเด็ก ว่าแต่พี่มีเรื่องอะไรร้อยวันพันปีไม่เคยโทรมา เหมือนเขาจะตำหนิรุ่นพี่เล็กๆ จริงๆก็จำได้ทุกอย่างแหละ ไม่มีอะไรหรอก พี่ก็แค่อยากให้ยายแคทไปลองทำงานกับแกน่ะ <laughs> ฟาร์มผมอยู่ตั้งไกล ในกรุงเทพก็มีที่ให้ทำงานนี่ อยากให้เขาออกจากความฟุ่มเฟือยบ้าง ใช้เงินเก่ง น้ำเสียงของรุ่นพี่อึกอักเสียเหลือเกิน แสงเหนือคิด ไม่จริงมั้ง มีอะไรพูดกับผมตรงๆดีกว่าไม่ต้องอ้อม ถ้านายรับปากว่าจะรับ พี่ก็จะเล่าให้นายฟังคนเดียว มีเรื่องจริงๆด้วย แล้วตอนนี้มีเรื่องก็ดันนึกถึงผมเนี่ยนะ ทุกทีก็รู้อยู่ว่าผมไม่ชอบเด็ก เด็กบ้าอะไร ความจำอยู่ชะงักหรือไง นางโตแล้วไม่ได้เด็กแล้ว ก็เด็กอยู่ดี ผมไม่ชอบ ยิ่งถ้าเด็กน้อยๆ 4-5 ขวบก็ยิ่งไม่ชอบ น้ำเสียงเขาก็รู้แหละว่าหงุดหงิด คนอย่างนายไม่ชอบเด็ก คนแก่ สตรีมีครรภ์ ไอ้พวกไม่อ่อนโยน ผมมันไม่อ่อนโยน เอาล่ะ จะพูดได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วส่งมาที่ฟาร์มทำไมก่อน ใจร้ายวะคิดว่าพี่จะง้อเหรอ จะง้อไหมล่ะ ถ้าไม่ง้อก็วางสาย บอกแล้ว คือทะเลาะกับแม่น่ะ จะหนีออกจากบ้านให้ได้ ทะเลาะกับแม่ ผมไม่รับเป็นที่ปรึกษาหรือที่รองรับดราม่าใครวะ ไม่เอา พี่รู้จักนิสัยแกน่ะ ปกติไม่เคยให้ช่วยเลยนะเนี่ย แต่ครั้งนี้ช่วยหน่อย เราสนิทกันที่สุด พี่ถึงขอความช่วยเหลือ คนอื่นพี่ก็ไม่กล้า แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไร ยายแคทเพิ่งเรียนจบใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้แม่ยายแคทก็ให้จับผู้ชายรวยๆ แถมยังหามาให้อีก ลูกพี่มันเพิ่งเป็นสาว เห็นแบบนี้สมัยเรียนมาแทบจะไม่มีแฟน พอเรียนจบนางก็อยากทำงาน ไม่ได้อยากมีผัว แม่เลยหางานให้ แต่ดันอยู่กับบริษัทคนรู้จัก ดันเห็นหน้ายายแคทแล้วอยากได้เป็นบ้านเล็กซะงั้น เที่ยวไล่เที่ยวคือ เข้าทางแม่ยายแคทเข้า ก็เลยขอไปเป็นเมียอยู่เนี่ย มีเมียแล้ว แต่ขอไปเป็นบ้านน้อยอะนะ อะไรของคนสมัยนี้วะ เป็นพวกมีอายุสัก50 กว่าปีอะมากกว่าพี่ เป็นเจ้าของบริษัท ยายแคทไม่ชอบ อึดอัด แต่พูดไม่ได้ ไม่อยากทะเลาะกับแม่ เลยปรึกษาพี่ แล้วไงครับ แม่ยายแคทก็อยากได้เขาจนตัวสั่นนะสิ ทั้งบ้านทั้งรถ ทั้งเงินเดือนหลักแสน เขายินดีประเคนให้ ชีวิตเรามันไม่ได้จนตรอกขนาดจะไปเป็นเมียน้อยใครนะเว้ย แล้วระดับลูกสาวนายพล รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น พี่ก็เลยหาเรื่องให้ยายแคทออกมาให้ห่างๆไอ้คนพวกนั้น แต่มันก็ตื้ออยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะทำยังไง คิดว่าถ้าเอามาไว้ไกลถึงนี่ อย่างน้อยความเถื่อนของแกมันก็ทำให้คนกลัวหรอวะ แล้วไอ้หมอนั่น มันก็จะไม่กล้าตาม ไอ้บ้า พี่เอาความจริงมาพูดเล่นทำไมวะ จะให้ผมเป็นไม้กันหมาเหรอ พี่พูดจริง แล้วเรื่องนี้ยังไม่ได้บอกแม่ยายแคทนะ บอกแกก่อนเลย อยากขอร้องให้แกช่วย ถ้าแกช่วยพี่ก็จะได้บอกแม่ยายแคทว่าหางานดีๆให้แล้ว คนที่เคยอยู่สุขสบายในเมืองมาก่อนมาอยู่ตามป่าเขา มีแต่คนหน้าเหี้ยมไหนจะมีแต่ขี้วัวเต็มไปหมด ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและห้างอยู่ไกล จะอยู่ได้เหรอ แล้วอีกอย่างลูกพี่จบอะไร การตลาดน่ะ ตำแหน่งตามที่เรียนจบไม่มีหรอกครับ นอกจากตำแหน่งอื่นๆ ได้หมด ขอแค่แกเอายายแคทหนีจากตาเฒ่านั้นได้ ไม่ชอบเหรอวะพี่คนรวยอ่ะ ชอบว่าคนรวยเนี่ย แต่เป็นเมียน้อยนะเว้ย ไอ้นั่นก็ไม่รู้จักพอเจ้าชู้ใครจะชอบ แบบนี้ดูถูกกันชิบหายเลย แล้วเมียพี่จะยอมเหรอ เมียพี่เกรงใจแกแกก็รู้ เห็นผมเป็นอะไรกันไปหมด ถึงได้เกรงอกเกรงใจนะ ถ้าเกรงใจจะคิดให้ผมรองรับเป็นไม้กันหมาไหมล่ะ แกนี่ก็นิสัยแก เมียพี่มันก็กลัวสิวะ ที่บ้านก็มีเงินมีฐานะทำไมถึงยอมให้ลูกไปเป็นเมียน้อยเพื่อเงินล่ะครับ ผมไม่เข้าใจ ชีวิตลูกทั้งคน นั่นนะสิ แต่เมียพี่ชอบเงินว่ะ เมื่อก่อนไม่เป็นน่ะ พอมีลูกแล้วก็จัดแจงให้หมด บอกว่าอยากให้สบาย แล้วก็คงจะมองว่าไม่อยากให้ลูกมีครอบครัวที่ลำบาก ส่งมาที่ฟาร์มคิดว่าไม่ลำบากว่างั้น เออ เอาไปดัดนิสัย แม้ว่าจะนิสัยดี แต่ชอบเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆ หนักไม่เอาเบาไม่สู้ เพื่อว่าจะได้รู้จักรับผิดชอบหน้าที่บ้าง เป็นพนักงานระดับล่างไปก่อน จะได้รู้ว่าเงินน่ะมันหายากแค่ไหน ก็พี่เลี้ยงลูกด้วยเงินเองตั้งแต่แรกนี่หว่า พอกันทั้งผัวทั้งเมีย เออ ผิดไปแล้ว สรุปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย แสงเหนือถอนหายใจก่อนจะตอบ เงินก็เอามาพรุ่งนี้ผมว่าง ถ้าหลังจากนี้ผมไม่ว่างเป็นอาทิตย์เลย อาจจะไม่ได้เห็นหน้ากัน ไอ้นี่ก็เร็วไปเปล่าวะ คนเป็นพี่ถึงกับบ่นเพราะกลัวว่าจะเตรียมตัวไม่ทัน จะเอาไหมล่ะ ถ้าไม่มาพรุ่งนี้ผมก็ไม่รับละ แกนี่มันกวนตีนจริงๆเลย ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวพี่คุยกับเมียกับยายแคทก่อน ว่าแต่ให้ทำตำแหน่งอะไรวะ ขอดูหน่วยก้านก่อนนะครับ ไม่แน่ อาจจะให้เลี้ยงวัวก็ได้อ๋อบอกไว้ก่อน ว่าจะไม่ได้รับอภิสิทธิ์เพราะเป็นลูกพี่หรอกนะ ลูกจ้างก็คือลูกจ้าง ทำงานระดับล่างขึ้นมา ให้ทำอะไรก็ต้องทำ ครับเจ้านาย อย่าโขกสับยายแคทก็พอละ ค่อยเป็นค่อยไป ผมเนี่ยคงไม่ทำ บอกแล้วว่าไม่ชอบยุ่งกับเด็กน้อยๆ แต่ลูกน้องผมน่ะไม่แน่ ยังไงก็ขอบใจล่วงหน้านะ พรุ่งนี้เจอกัน จำทางมาที่ฟาร์มได้นะ โอ้โห ฟาร์มวัวนมอันดับหนึ่งของไทย ไอ้บ้า พี่คงจำไม่ได้หรอกมั้ง แค่นี้นะครับ ผมคุมงานอยู่ โคตรร้อนเลยรู้ไหม ครับนายบ่นเหลือเกิน แค่นี้แหละ พูดจบรุ่นพี่ก็วางสายก่อน แต่แสงเหนือก็ถอนหายใจอีกรอบ พร้อมกับปาดเหงื่อที่ผุดขึ้นมาตามใบหน้า เกิดอะไรขึ้นเหรอครับนาย โตมอนถามด้วยความเป็นห่วง พรุ่งนี้เราจะมีเด็กใหม่มาทำงานด้วย นี่คุณสนใช้เส้นสายกับนายเพื่อเอาใครมาทำงานครับเนี่ย ได้ยินเหรอว่าเป็นคุณสนไม่ได้เอ่ยชื่อเลย รู้ได้ไงวะ แล้วทำไมไม่ได้ยินให้มันหมด เจ้านายหนุ่มประชดอย่างหงุดหงิด อ้าว ก็ทำงานไปด้วยนี่ครับ เอาลูกสาวมาฝากงานน่ะ หืม ได้เหรอ ก็รู้อยู่ว่านายไม่ชอบ ยิ่งประเภทฝากงานก็ยิ่งไม่ชอบ ไม่ได้ได้ยังไง บังคับกูอยู่เนี่ย สีหน้าเจ้านายบอกบุญไม่รับ จำหน้าได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดเคยเจอตอนเด็ก แล้วก็ครั้งสุดท้าย ตอนคุณสนแต่งงานกับแม่ม่ายคนนี้ใหม่ๆ กี่ขวบจำไม่ได้ ไม่คิดว่าตัวเองจะแก่ขนาดนี้นะเนี่ย ลูกเขาโตจนเรียนจบแล้ว ไม่แก่แล้วครับ ถ้าเป็นดารานะ วัยนี้กำลังแซ่บ เด็กๆวัยรุ่นว้าวุ่นใจ ชอบทรง daddy อย่าเพิ่งมายุ่งกับกู เพราะเงี้ย เด็กๆหรือว่าหมูหมากาไก่ไม่กล้าเข้าใกล้ ขวัญกระเจิดกระเจิงหมด ถ้าไม่อยากขวัญกระเจิงก็ไปไกลๆไง แต่เลี้ยงวัวได้เนี่ยนะครับ ก็เพราะเลี้ยงแล้วได้เงินเว้ย เลี้ยงตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ ถ้าเลี้ยงแล้วจนจะเลี้ยงทำไม จะไปทำงานได้หรือยัง หรือจะรอให้องค์ลงก่อน ไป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 แล้วครับ ว่าแล้วผู้ช่วยคนสนิทก็รีบวิ่งแจ้นไปคุมงานลูกน้องอีกต่อหนึ่ง แสงเหนือเจ้าของฟาร์มวัวนมหนุ่มใหญ่โสด รูปร่างสูงใหญ่บึกบึนกำยำ หน้าตาหล่อเหลามาก แต่ถึงกระนั้นจิตใจของเขาก็ไม่ได้หล่อตามหน้าตาหรอก อย่างที่บอกเขาเป็นคนดุน่ายำเกรงตามประสาคนเป็นผู้ใหญ่ มีอิทธิพลระดับแถวหน้า ควบคุมธุรกิจหลากหลาย ทั้งอสังหาริมทรัพย์ รีสอร์ทและการท่องเที่ยว ที่ผสมผสานกับธุรกิจวัวนม มูลค่าของธุรกิจทั้งหมดนับพันล้าน แต่ต่อให้สถานะเป็นมหาเศรษฐีแค่ไหน รูปลักษณ์ภายนอกอย่างที่คนเห็นก็คือ ใบหน้าหล่อเหลาคมเข้ม เหี้ยมเกรียมไว้หนวดเคราเล็กน้อย แต่งตัวสไตล์หนุ่มบ้านนอก เสื้อยืดเก่าๆกางเกงยีนขาด กับเสื้อแขนยาวสวมทับอีกทีหนึ่งเพื่อกันแดด บุคลิกอันโดดเด่นของเขาก็คือใส่แว่นตาดำและหมวกแก๊ป แต่สิ่งที่ลูกน้องคุ้นชินกันเป็นประจำ คือแสงเหนือลงมือทำงานพร้อมกับลูกน้องเสมอ ทำตัวกลมกลืนไปกับลูกน้อง จนนักท่องเที่ยวแทบแยกไม่ออกว่าใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้อง เพราะเขาไม่ชอบสั่งงานบนออฟฟิศอย่างเดียว วันนี้ก็เช่นกัน ต้องเก็บน้ำนมวัวเข้าโรงงาน เขาก็ออกมาตรวจด้วยเพื่อความเรียบร้อย อีกทั้งลงมือทำ แม้ปากจะบ่นว่าร้อนและเหนื่อยทุกวันก็ตาม ครั้นจะทิ้งลูกน้องให้ทำงานก็กระไรอยู่ ไม่อยากให้ขาดขวัญและกำลังใจ อีกทั้งเสียงด่าสร้างแรงผลักดันให้ได้ดีเยี่ยม ไม่งั้นจะไม่มีแรงทำงานและกินข้าวไม่อร่อย ท่าทางเหนื่อยๆนะครับ กลับบ้านดีไหมครับนาย โตมอนเดินมากระซิบอีกครั้ง เมื่อมองว่างานใกล้จะเสร็จแล้ว ซึ่งเวลานี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน มีอะไรให้เซ็นไหม แสงเหนือถามเสียงเรียบระคนด้วยน้ำเสียงหอบเล็กน้อย ไม่ครับ นี่ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ปล่อยให้คนงานจัดการไปต่อเถอะครับ แล้วท่าทางน้ำตาลตกหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะเหนื่อยกว่าปกติ แค่เหนื่อย หรือจะเครียดเพราะเรื่องคุณสนหรือเปล่าครับ เออว่ะ มันหงุดหงิดเล็กๆอ่ะ เหมือนพี่สนโยนขี้มาให้เนี่ย นี่กูต้องเผชิญกับแม่ และไอ้เสี่ยเฒ่าที่จะมาตามตัวหรือเปล่าวะ พี่สนทำเหมือนที่นี่เป็นที่หลบภัย โอ้โห เปรียบเทียบซะ ลูกสาวพี่สนอาจจะไม่ใช่ขี้ก็ได้ครับ โตซะขนาดนั้น หาห้องพักให้เขาด้วยก็แล้วกัน แต่ดูหน่วยก้านก่อนว่าเหมาะที่จะให้พักที่ไหน ลูกสาวของพี่ชายสุดที่รัก พักบ้านนายก็ได้นี่ครับ มีตั้งหลายห้อง ถ้าพักบ้านคนงานมันก็ดูจะอันตรายหน่อย เพราะมีแต่ผู้ชาย คนงานผู้หญิงก็มีบ้านอยู่แล้ว เอาไว้ดูกันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน แต่ก็เตรียมเอาไว้ ได้ครับ กลับกันดีกว่า โตมอนบอกพร้อมกับเดินนำเจ้านายหนุ่ม ไม่อยากให้กลับไปเพียงลำพัง เพราะระดับแสงเหนือ มีผู้ติดตามไปทำงานตลอด ไม่เคยบินเดี่ยวเป็นอันขาด มีเหตุผลเพียงไม่กี่อย่างที่ทำแบบนี้ มันเป็นอิทธิพล นักธุรกิจระดับพันล้านก็ไม่สนโลก คู่แข่งธุรกิจก็มีเยอะ ย่อมมีคนเขม่นและหมั่นไส้อยู่แล้ว ตกเย็นในวันเดียวกัน บ้านของหลายๆครอบครัว เตรียมรับประทานอาหาร แต่ไม่ใช่สำหรับครอบครัวของสนธิในเวลานี้ เพราะมันมีความอึมครึมแอบแฝงอยู่ในใจของคนเป็นพ่ออย่างเขา กับลูกเลี้ยงที่รักเหมือนลูกแท้ๆ ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวยังไม่ยอมกลับบ้านเลย ไม่รู้ทะเลถลายไปเที่ยวที่ไหนกับเพื่อนบ้าง สนธิเลิกงานกลับมานานแล้ว ได้แต่นั่งรอลูกสาวอยู่ในห้องทำงาน สายตาก็คอยสอดส่องทางหน้าต่าง ว่าลูกสาวจะกลับมาเมื่อไหร่ กระทั่งเห็นรถแล่นมาจอดหน้าทางขึ้นบ้าน ลูกเลี้ยงของเขาก็เปิดประตูลง พร้อมกับหอบของพรุงพรัง ราวกับไปเหมาห้างมาซะอย่างนั้น ทว่าสนธิสังเกตสีหน้าลูกสาว ไม่ได้ดูมีความสุขกับการใช้เงินเอาเสียเลย เธอเดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าหม่นเศร้า คุณหนูครับ คุณท่านเชิญที่ห้องทำงานครับ คนขับรถของสนธิเดินเข้ามาบอก ตอนนี้เลยเหรอ ขอแคทอาบน้ำก่อนได้หรือเปล่า แคทริยาถามเสียงเรียบ ตอนนี้เลยครับ งั้นแคทฝากของขึ้นไปเก็บได้ไหมคะ ได้ครับ ว่าแล้วคนขับรถก็ถือของให้กับเธอ แล้วเดินนำ ส่วนเธอก็รีบเดินไปหาบิดาที่ห้องทำงาน พอเปิดเข้าไปก็เห็นแต่ด้านหลังของบิดา เขาเอามือไพล่หลังเอาไว้ ท่าทางจะเครียด พ่อสน มีอะไรจะคุยกับแคทเหรอคะ หญิงสาวเอ่ยถามขึ้นทันที ทำให้สนธิหันกลับมามองด้วยสีหน้าเรียบ สรุปว่ายังไง เรื่องไปทำงานกับคุณเปรมสัญชัยน่ะ ยังไม่สรุปค่ะ แต่แคทไม่อยากไป ยังไม่ได้คุยกับแม่ ไม่อยากคุยเลย พ่อสนคุยกับแม่ให้หน่อยไม่ได้เหรอคะ พ่อจะคุยกับแคทก่อน แล้วเราจะไปคุยกับแม่กัน เรื่องอะไรคะ คือพอหางานให้เราได้ละ เหมาะกับเรามากเลย แล้วก็จะได้หนีจากผู้ชายที่แม่เราหามาให้ไง จริงเหรอคะ ที่ไหนอะ แคทริยาถามด้วยความตื่นเต้นทันที ปากช่อง ฟาร์มอุ่นรัก ปากช่อง ฟาร์มวัวเนี่ยนะคะทำไมให้แคทไปไกลขนาดนั้นล่ะ เธอถามด้วยความตกใจทันที ไกลตรงไหนขับรถแป๊บเดียวไม่ถึง3 ชั่วโมง ก็สิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีในป่าในเขากว้างมากมีแต่ทุ่งหญ้า นี่ไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ตอน3 ขวบตอนนี้เขาพัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว จะให้แคทไปทำงานในตำแหน่งอะไรคะรีดนมเก็บนมหรือว่าหาหญ้าให้วัวกินล่ะหรือว่างานในออฟฟิศขอทำในออฟฟิศได้ไหมคะ อยากหนีจากนายเปรมไหมล่ะไปอยู่ที่นั่นรับรองความปลอดภัยเลย แค่ไม่รู้จักใครอ่ะก็เพื่อนพ่อไงแต่เราคงจำหน้าไม่ได้หรอกตอนนั้นก็ยังเด็กพ่อบอกเขาแล้วว่าให้แคทไปทำงานด้วยบอกความจริงเขาไปหมดไม่งั้นเขาไม่ช่วยเราแต่อย่าบอกเรื่องนี้กับแม่ว่าพ่อพาไปที่ฟาร์มเพราะหนีนะ แคทกลัวทำงานไม่ได้นี่คะ น้ำเสียงของเธอดูจะไม่ไหวจริงๆคนเคยอยู่ในห้องแอร์นี่เนาะ ไปรู้จักหาเงินด้วยตัวเองซะบ้างเพื่อนพ่อใจดีไม่ดุหรอก อันนี้บิดาโกหกหรอกนะเพราะแสงเหนือดุมาก ถ้าดุล่ะคะจะให้แคททำยังไงเนี่ย ถ้าดุแล้วเราจะดื้อไหมล่ะถ้าไม่อยากโดนดุก็ต้องเป็นเด็กดีสิถูกไหมเลือกเอาว่าจะไปทำงานกับนายเปรมตามที่แม่อยากได้และเราก็จะได้เป็นเมียน้อยเขาแน่ๆเมียหลวงก็เป็นคนดังไฮโซ หรือไปตามที่พ่อบอก นี่พ่อบอกแล้วนะเนี่ยว่าที่นี่ปลอดภัยเขาดูแลหนูได้ดูทำหน้าเขาอย่ากลัวความลำบากขนาดนั้น แคทกลัวไม่ใช่น่ะ แดดร้อนมากอาจจะเป็นลมก็ได้ใครจะรู้ ทำงานอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดหรอกนะพ่อก็ไม่ได้ร่ำรวยพอที่จะเลี้ยงเราได้ตลอดเวลาได้เวลาหาเงินใช้เองละ ถ้าแค่ทำตัวไม่น่ารักล่ะคะเขาจะด่าลามมาถึงพ่อสนหรือเปล่าล่ะ ด่าสิไอ้เจ้านี่ด่าเก่งไม่เกรงใจดาวบนบ่าพ่อด้วย ไปก็ได้ค่ะ แล้วไปเมื่อไหร่คะ พรุ่งนี้เขาให้หนูไปพรุ่งนี้ไม่งั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกหลายวัน พรุ่งนี้เร็วไปไหมคะยังไม่ทันได้เก็บข้าวของเลย ไปคุยกับแม่เราเสร็จแล้วก็ไปเก็บของไม่ต้องเอาไปเยอะหรอกเอาเท่าที่จำเป็น ถ้าแม่ไม่ยอมล่ะคะ แม่ต้องยอมเชื่อพ่อสิเอาล่ะขึ้นห้องดีกว่าแม่อยู่ข้างบน ค่ะ เมื่อเธอรับปากแล้วจึงได้ออกจากห้องทำงานแล้วสนธิก็ตามออกไปโดยที่ภรรยาอยู่บนห้องนอนเตรียมตัวที่จะลงมากินข้าวนั่นแหละอ้าวพ่อลูกเข้ามาพร้อมกันเชียวสิรินผู้เป็นภรรยาถามด้วยความแปลกใจ พ่อมีเรื่องจะคุยกับแม่นะ สนธิเอ่ยเสียงเรียบเชียว อะไรคะ ดูมีลับลมคมใน คือพ่อได้งานให้ยายแคทแล้วเขาก็ตอบรับแล้วด้วย อ้าวแล้วงานที่แม่หาให้ล่ะคะตกปากรับคำกับเขาแล้วด้วย ภรรยาถามด้วยความตกใจ แต่แคทไม่ได้รับปากนี่คะแคทก็ยังไม่ได้บอกว่าจะทำซะหน่อยแคทริยาทักท้วงขึ้น แล้วงานที่พ่อเราหามาให้มันเป็นยังไงมารดาถามอย่างไม่พอใจ ฟาร์มอุ่นรักในความดูแลของเจ้าแสงเหนือ เมื่อเอ่ยชื่อนี้สิรินก็ชะงักแล้วมองหน้าสามีทันทีสีหน้าแววตาอ่อนยวบลงเลยเชียว คุณเหนือเหรอคะทำไมถึงเป็นเขาล่ะภรรยาถามด้วยน้ำเสียงผ่อนลง เขากำลังอยากได้เจ้าหน้าที่เพิ่มเลยลองโทรมาถามพ่อเผื่อว่ามีคนตกงานหรือว่ามีเด็กนักศึกษาจบใหม่เขารับหมดพ่อเลยให้ยายแคทไปทำนี่เขาก็รับแล้วนะเพราะว่าเห็นว่าเป็นลูกเราแต่ก็รีบๆหน่อยให้ไปพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้ทำไมเร็วขนาดนี้ล่ะคะ สิรินตกใจอีกครั้ง ไม่งั้นก็จะไม่ได้เจอเขาอีกนาน เพราะน่าจะมีธุระยุ่งๆนักธุรกิจน่ะ ยายแคทรู้ทำงานในฟาร์มได้เหรอลูก โธ่แม่คะเข้า Google ค้นหาข้อมูลฟาร์มเขามีอะไรทำเยอะแยะเต็มไปหมดไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ว่าจะอยู่แต่กับบัวกับกองหญ้าซะหน่อยค่ะ แคทริยาเถียงมารดาทั้งที่ตัวเองก็ไม่มั่นใจหรอกแล้วก็ยังไม่ได้ค้นหาด้วย แต่แม่บอกคุณเปรมไปแล้วนะว่าจะให้หนูไปลองสัมภาษณ์ แค่ลองแต่นี่เจ้าเหนือรับเลยเพราะว่าเป็นลูกเราคนอื่นไปสมัครเยอะแยะเขายังไม่รับเงินเดือนตั้งแพงพวกนั้นยังรอสัมภาษณ์อยู่เลย แค่ทำได้ค่ะแม่น่าจะสนุกอีกอย่างเรื่องลุงเอ้ยหรือว่าอาคะน่าจะง่ายคงไม่ยากเหมือนคนแปลกหน้าหรอกค่ะคนกันเอง เรียกอาก็ได้เจ้าเหนือเกิดทีหลังพ่อเจ้าเหนืออุตส่าห์ต้อนรับแม่คงไม่ขัดใช่ไหมมีอะไรก็ช่วยเหลือกันเหมือนที่เขาเคยทำ แล้วงี้จะมีโอกาสได้เจอคุณเปรมเหรอคะหรือว่าจะให้คุณเปรมไปเจอที่ฟาร์มดี มารดายังไม่ละความพยายามเลยให้ตายเถอะ เกี่ยวอะไรกับคุณเปรมคะนี่จะให้แคทไปเป็นเมียน้อยเขาให้ได้เลยใช่ไหมศักดิ์ศรีอยู่ที่ไหนคะเนี่ยแคทไม่เอาอ่ะ เขาชอบเราจะตายแม่ก็อยากให้เราสบายเขาเปย์เราเต็มที่ไม่พาออกงานให้ใครเห็นก็ปลอดภัย แม่ก็ไปเองสิคะ แคทริยาอดสวนกลับมารดาไม่ได้และนั่นก็ทำให้ท่านอึ้งอ้าปากเหวอเลยทีเดียว ยายแคททำไมว่าแม่แบบนี้ แคทไม่ได้ชอบเขาไม่ได้ชอบเงินใครจะไปนอนถ่างให้ไอ้เฒ่าหื่นกามที่เราไม่ได้ชอบเอาได้ล่ะคะศีลธรรมอยู่ที่ไหนอะสู้แคทไปหาผัวในฟาร์มวัวเอาแบบสดๆสักคนไม่ดีกว่าเหรอ สิ้นคำของเธอเท่านั้นแหละเธอก็ออกไปจากห้องของมารดาทันทีซึ่งก็ทำให้สิรินยังคงอึ้งอยู่ไม่คิดว่าลูกจะพูดห้วนๆแบบนี้ได้ พ่อทำไมลูกกล้าพูดแบบนี้ ถามกลับกันทำไมแม่กล้าคิดแบบนี้เหมือนอย่างที่ลูกพูดและศีลธรรมอยู่ที่ไหนจะให้ลูกปีนต้นงิ้วทั้งที่ยังไม่ตายให้ได้เลยใช่ไหมลองคิดดูแล้วกันว่าทำไมลูกถึงกล้าคงสุดแล้วละมั้ง เงินไม่ใช่ตัวตัดสินชีวิตรักที่ happy ending นะแม่ มันก็ต้องมีความรักอย่าลืมสิถ้าลูกจะชอบคุณเปรมก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตอย่าไปยัดเยียด เจอสามีต่อว่าให้ เธอก็ทำอะไรไม่ได้และไม่กล้าเถียง ไปทำงานกับคุณเหนือเหรอ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ ไม่เห็นหน้ากันมาหลายปี ตั้งแต่ตอนแต่งงานแล้ว เธอรีบเปลี่ยนเรื่องคุย และถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เจอกันนานแล้ว คงแก่หัวงอกพอๆกันนี่แหละ คนทำงานตากแดดนี่นะ
เขาสบายดีใช่ไหมคะ คราวนี้ภรรยาเสียงอ่อนลง
คงงั้นแหละ ให้ลูกไปเถอะ คงอยากอยู่กับธรรมชาติบ้าง พ่อเองก็ว่าดีนะ อย่าบังคับลูกให้มากนักเลย เราบังคับเขามาเป็น10 ปีแล้ว ได้เวลาให้อิสระ สิ่งที่แม่ทำน่ะมันไม่ใช่ความสุขของลูก แต่มันเป็นความสุขของแม่ ให้ลูกได้ไปลองใช้ชีวิตตัวเองดู ทำงานกับเจ้าเหนือนะโชคดีขนาดไหน ปกติไอ้นี่รับคนยากจะตาย
เฮ้ยก็ได้ค่ะ เห็นแก่ที่เป็นคุณเหนือหรอกนะ เกรงใจ ว่าแต่มีลูกมีเมียหรือยังคะเนี่ย ประโยคหลังนี้เธอทำสายตาเลิ่กลั่กเชียว
ทำไมเสียดายกิ๊กเก่าหรือว่ายังไง
สนธิอดแซวไม่ได้ คนไม่ได้เกลียดกันนี่คะ แต่เขาอาจจะแอบเกลียด
ถ้าเขาเกลียดเรา เขาคงไม่ยอมเป็นเพื่อนพ่อมาจนถึงตอนนี้หรอก
ก็คงเกลียดรินแหละ
ก็บอกแล้ว ถ้าเกลียดก็คงไม่มีวันนี้ อีกอย่างเรื่องมันนานมาแล้ว คงลืมไปแล้วละมั้ง แล้วก็ตอนนี้พ่อก็ไม่รู้ว่ามีครอบครัวหรือยัง ไม่ได้อัปเดตชีวิตเขา นานๆคุยกันที แล้วก็ไม่ได้เจอหน้ากันด้วย เพราะพ่อเอาแต่ทำงานจนลืมไปเหมือนกัน
คงจะมีครอบครัวแล้วละมั้งคะป่านเนี้ย อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว
ก็อาจจะมี เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้
เออพรุ่งนี้แม่ไม่ไปด้วยนะคะ ต้องไปที่สมาคม มีนัดกับพวกคุณนายน่ะ แล้วก็เผื่อเจอคุณเปรมจะได้ตอบคำถามถูก ฟังเสียงของภรรยาแล้วดูหงอยลงไปถนัดตาเชียว
ไม่เสียใจใช่ไหม
แม่ก็แค่อยากให้ลูกสบาย
การเป็นเมียน้อย มันไม่ได้ทำให้ชีวิตลูกมีความสุข มันเป็นความต้องการของแม่ ทำใจให้สบาย ปล่อยให้ยายแคทไปใช้ชีวิตของตัวเอง บางทีอาจจะได้เจอความรักด้วยตัวเองก็ได้
แล้วถ้าเจอพวกคนงานแล้วปิ๊งเข้าจะทำยังไงคะ แม่ไม่เอานะคะ ลูกเขยที่ไม่มีอะไรติดตัวน่ะ
นั่นมันก็ให้ลูกเลือกเอง อย่าไปควบคุมนักเลย
เฮ้ยแม่ไม่อยากมีปัญหากับพ่อหรอกนะขี้เกียจเถียงด้วย
เอาละเอาเป็นว่าพรุ่งนี้พ่อจะพายายแคทไปเองก็แล้วกัน
ค่ะ ผู้เป็นภรรยาตอบรับด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจหน่อยๆ ที่ขัดใจสามีไม่ได้ เธอจะเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ แต่ก็ไม่เคยใช้อำนาจเหนือสามีหรอกทว่าเลือกที่จะใช้อำนาจกับลูกแทน เมื่อสามีขัดก็ทำให้ปฏิเสธไม่ได้ แล้วยิ่งมีชื่อของแสงเหนือก็ยิ่งเกรงใจไปอีก ช่วงเวลาเดียวกัน แคทริยาบุตรสาวเพียงคนเดียวของซิริน และสนธินั่งหน้างอพ่นลมหายใจออกมาด้วยความหงุดหงิด เพราะความที่ต้องเถียงกับแม่แบบนี้หลายวัน แต่ไม่อยากเชื่อ พอพ่อเลี้ยงบอกเธอว่าจะให้ไปทำงานที่ฟาร์มทำไมแม่ดูฟังและพูดง่ายเหลือเกิน แต่สิ่งที่หวาดหวั่นคือเธอไม่เคยทำงานหนัก งานไร่ งานเลี้ยงวัวตากแดดแบบนี้ คนจ้างจะผิดหวังไหมที่จ้างเธอ เรียนก็ไม่ได้เรียนสายนี้ด้วย คิดแล้วก็ได้แต่ถอนใจ และเดินไปหยิบกระเป๋า เลือกเสื้อผ้าตามที่สมควร เรียกได้ว่าเอาไปพอประมาณ ไม่เอาไปเยอะ ขี้เกียจขน แต่เธอไม่รู้หรอกว่าต้องแต่งตัวอย่างไร ชาวฟาร์มที่แท้จริงต้องแต่งแบบกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตและหมวกแบบคาวบอยเหมือนในละครหรือเปล่า เอาวะ มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแหละ นานมาแล้วที่เธอไม่ได้ไปที่ฟาร์ม จำความไม่ได้ เหมือนได้ไปครั้งสุดท้ายก็ตอนเด็กๆ เวลานี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปมากแค่ไหน แถมยังจำหน้าเพื่อนของพ่อไม่ได้ด้วยสิ แต่เอาเถอะพรุ่งนี้คงได้เจอกัน เธอคิด